เครื่องบินขับไล่ล่องหน F สามสิบห้า บี ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกปัจจุบัน โดยเฉพาะในด้านของเทคโนโลยีล่องหนความสามารถในการขึ้นบินระยะสั้น และลงจอดในแนวดิ่งรวมถึงการบูรณาการระบบเซ็นเซอร์และอาวุธให้ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสามารถหลักของ F สามสิบห้า บี อยู่ที่การหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ศัตรูด้วยการออกแบบโครงสร้างและวัสดุที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดีเยี่ยม และยังใช้รูปร่างภายนอกที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อลดการสะท้อนคลื่นวิทยุการออกแบบแบบ Rotor นี้ทำให้ F สามสิบห้า บี สามารถปฏิบัติภารกิจแทรกซึมในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาได้อย่างมั่นใจในด้านของระบบเซ็นเซอร์ F สามสิบห้า บี ถูกติดตั้งด้วยเทคโนโลยีที่สามารถเก็บข้อมูลจากทุกทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นกล้องอินฟราเรด กล้องตรวจจับความร้อนเรดาร์รุ่นล่าสุด และระบบ Distributed Photo System วงเล็บเปิด ดัส วงเล็บปิดที่รวบรวมข้อมูลจากหลายจุดทั่วลำตัวเครื่องบินแล้วส่งตรงไปยังหมวกนักบินที่เรียกว่า Head Monitor Display วงเล็บเปิดเริ่มวงเล็บปิดนักบินสามารถมองเห็นข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดไม่ว่าจะหันไปทางไหน ซึ่งระบบนี้ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจในเชิงยุทธศาสตร์ได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการประมวลผลข้อมูลชา F สามสิบห้า บี ยังถือเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลขนาดย่อมที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบด้วยกันเอง หรือกับระบบภาคพื้นดิน และเรือรบด้วยระบบ Manual วงเล็บเปิด Multifunction Advanced Detail วงเล็บปิด ซึ่งสามารถส่งข้อมูลปริมาณมากได้แบบเรียลไทม์อย่างปลอดภัยทำให้เครื่องบินสามารถทำหน้าที่ทั้งในด้านรุกและรับได้พร้อม พร้อมกันอีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลของสนามรบในยุคสงครามเครือข่าย วงเล็บเปิด Network Centric Warfare วงเล็บปิดด้านระบบอาวุธ F สามสิบห้า บี มีช่องเก็บอาวุธภายในตัวเครื่องซึ่งสามารถบรรทุกอาวุธนำวิถีและระเบิดหลากหลายประเภท เช่นเยแดมเพเวจินสแลกมิสเซอร์วงเล็บเปิด เยสวงเล็บปิด และสลอแดบิเทอร์บอมวงเล็บเปิด เอส ดี บี วงเล็บปิดนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมบรมและ เอ็ม สองร้อยหกสิบ จูนเมมที่ได้รับการพัฒนาเพื่อใช้กับ F สามสิบห้า โดยเฉพาะหากต้องการเพิ่มอาวุธมากขึ้นยังสามารถติดตั้งบนจุดแขวนอาวุธภายนอก วงเล็บเปิดราพุนสู่วงเล็บปิด แต่จะแลกกับการสูญเสียความสามารถในการล่องหนบางส่วนเครื่องยนต์ของ F สามสิบห้า บี คือ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่มีแรงขับเคลื่อนสูงสุดในโลก โดยรุ่นที่ใช้ใน F สามสิบห้า บี มีระบบวิฝันที่พัฒนาโดยโรลส์รอยซ์ซึ่งเชื่อมต่อกับเพลาขับจากเครื่องยนต์หลัก และช่วยยกตัวเครื่องขึ้นจากพื้นได้ในแนวดิ่ง ทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นจากสนามบินขนาดเล็ก หรือแม้แต่ดาดฟ้าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ โดยไม่ต้องพึ่งรันเวย์ยาววความเร็วสูงสุดของ F สามสิบห้า บี อยู่ที่ระดับมัคหนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยรบประมาณ แปดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในระยะกลางในแง่การประจำการ F สามสิบห้า บี ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพประเทศพันธมิตรหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้พัฒนาและใช้งานในหน่วยนาวิกโยธินและกองทัพเรือ โดยใช้ร่วมกับเรือแอเวเชียนเนสเบอร์และอสวาสูที่สามารถรองรับการขึ้นลงของ F สามสิบห้า บี ได้อย่างสมบูรณ์แบบนอกจากนี้สหราชอาณาจักรยังใช้ F สามสิบห้า บี เป็นกำลังหลักบนเรือบรรทุกเครื่องบินเพิร์มสฮุยนิริสบีและเฮิมสพุนซูเวสโดยมีการฝึกปฏิบัติการร่วมกับสหรัฐออกอยู่เป็นประจำญี่ปุ่นเองก็มีการปรับปรุงเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์เยเซสุมอและเยสคากาให้สามารถรองรับ F สามสิบห้า บี ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ญี่ปุ่นกลับมาเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถทางเรือแบบเต็มรูปแบบอีกครั้ง อิตาลีเป็นประเทศในยุโรปที่ใช้ F สามสิบห้า บี ทั้งในกองทัพอากาศและบนเรือบรรทุกเครื่องบินเช่นคูซึ่งทำให้อิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในยุโรปที่สามารถใช้ F สามสิบห้า บี ได้อย่างเต็มศักยภาพส่วนประเทศอื่นๆเช่นสิงคโปร์ เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย ต่างก็ให้ความสนใจ และอยู่ในกระบวนการจัดหาหรือเตรียมการใช้งานในอนาคตอย่างไรก็ตามแม้ว่า F สามสิบห้า บี จะมีความสามารถล้ำสมัยมากเพียงใดแต่ก็ยังมีข้อกังวลและข้อถกเถียงอยู่ไม่น้อยราคาต่อเครื่องสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งยังไม่รวมค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอะไหล่ระบบฝึกบินและค่าซ่อมบำรุงที่มีความซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า F สามสิบห้า บี ประสบปัญหาทางเทคนิคหลายด้านเช่นความยากในการลงจอดแนวดิ่ง การควบคุมท่าบินในภาวะอากาศแปรปรวน รวมไปถึงปัญหาของเครื่องยนต์ที่ยังมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องรายงานจากเกเวอร์ปินเทคงทึกรีเทอร์วงเล็บเปิดเกอวงเล็บปิดของสหรัฐอเมริกาได้ระบุว่าในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ฝูงบิน F สามสิบห้า บี ทั้งหมดไม่สามารถบรรลุเป้าหมายความพร้อมพร้อมในการปฏิบัติการได้ตามที่วางแผนไว้ แม้จะมีการลงทุนมหาศาลเกินกว่า สิบสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าระบบนี้ยังคงอยู่ในช่วงของการพัฒนา และปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพเต็มที่สำหรับประเทศไทย การพิจารณาจัดหา F สามสิบห้า บี จำเป็นต้องดูจากหลายปัจจัยไม่ใช่เพียงแค่ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงความเหมาะสมกับภารกิจของกองทัพอากาศไทย งบประมาณรายจ่ายประจำปีความสามารถในการซ่อมบำรุงความเป็นไปได้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี และข้อจำกัดของรัฐบาลสหรัฐที่ยังคงมีข้อแม้ในการจำหน่าย F สามสิบห้า ให้กับประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรด้านความมั่นคงขั้นสูง เช่นเนโตหรือประเทศที่มีสถานะไม่นำเนโตและในเชิงกลยุทธ์ F สามสิบห้า บี ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่แต่มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนหน้าตาของสงครามยุคใหม่ มันสามารถปฏิบัติการจากเรือรบขนาดเล็ก สนามบินชั่วคราว และสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่บนอากาศได้ มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในแนวป้องกันลึกลับของศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับและส่งข้อมูลไปยังเครื่องบินลำอื่น หรือกองกำลังภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ F สามสิบห้า บี คือเครื่องบินขับไล่ที่ไม่เพียงแค่ยิงได้ไว แต่คิดได้เร็วและมองเห็นทุกอย่างก่อนใครในสนามรบสำหรับอนาคต ยังมีโครงการอัปเกรด F สามสิบห้า บี ในด้านซอฟต์แวร์อาวุธ และระบบสนับสนุนเช่น การติดตั้งอาวุธไฮเปอร์โซนิก การผสมผสานกับระบบแลเพื่อช่วยนักบินในสถานการณ์ความกดดันสูง และการทำงานร่วมกับโดรนติดอาวุธแบบเรือวิ่งเมินที่จะเปิดศักราชใหม่ของการสู้รบแบบปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินให้เกิน สี่สิบ ปีผ่านโครงการบำรุงรักษาและ refresh ฮาร์ดแวร์ที่ต่อเนื่องในเชิงเศรษฐกิจ F สามสิบห้า บี ยังเป็นโครงการอุตสาหกรรมการบินขนาดใหญ่ที่สร้างงานในหลายรัฐของสหรัฐ และยังมีความร่วมมือกับพันธมิตรอีก แปด ประเทศในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆทั่วโลก แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าโครงการนี้มีต้นทุนสูงเกินไป โดยเฉพาะตัวเลขกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ตลอดอายุการใช้งานของโครงการ แต่ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในท้ายที่สุด F สามสิบห้า บี คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่สงครามแห่งอนาคตด้วยความสามารถอเนกประสงค์เทคโนโลยีล้ำยุค และบทบาทในสนามรบที่เปลี่ยนจากเพียงเครื่องยิงสู่ศูนย์บัญชาการลอยฟ้าหากประเทศใดสามารถจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้และใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ประเทศนั้นจะมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง แต่สำหรับประเทศไทยการตัดสินใจในเรื่องนี้ต้องอาศัยความรอบคอบอย่างสูง พร้อมๆกับการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานให้พร้อมพร้อมรองรับทั้งในด้านบุคลากรงบประมาณการซ่อมบำรุง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาว